สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางสี่ฮานอยนะครับก็จะเป็นฮานอยพิเศษนอยปกติ วี ไอ พี แล้วก็ฮานอยพัฒนานะครับ วันที่ ยี่สิบ นะพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับวันที่ สิบเก้า เนาะก็ ก็ถือว่ามาอยู่นะครับพี่ๆเนาะมาอยู่นะครับแต่ว่า ยังไม่ถึงกับมาตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับให้สามกับสี่เนาะผลที่ออก เก้า สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด สามไม่มารอบนี้ใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ สี่ หนึ่ง ตรงๆนะครับเนาะแต่ว่าไม่ได้เน้นนะครับมาตัวเจาะนะครับเด่นรอง ฮานอยปกติให้สองกับเจ็ดผลที่ออกหนึ่ง สาม สองกับสาม ศูนย์ ในรอบนี้ก็เหมือนกันเนาะพี่ๆมาแค่เด่นรองเจาะไม่มานะครับ ใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สาม สองนะครับมาแค่เด่นรอง นะครับสองรอบเลย ส่วน ฮานอย วี ไอ พี นะครับให้สามกับเจ็ดผลที่ออกหก ห้า เจ็ดกับหนึ่ง หก สามไม่มารอบนี้ใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ด ห้า ห้า เจ็ดนะครับ มาเด่นรองสามรอบเลยนะครับพี่ๆเนาะ ฮานอยพัฒนาให้ศูนย์กับสี่ผลที่ออกหก หนึ่ง หก เจ็ดกับสาม ห้านะครับอันนี้ก็ เน้นศูนย์ ห้า สี่ ห้าเนาะเข้ามาสาม ห้าหลุดไปนะครับพัฒนาพัฒนาช่วงนี้ก็เดินไม่ดีนะครับพี่ๆก่อนหน้านี้นะเดินดีนะครับเนาะแต่ว่าหลังๆมาหลุดนะครับพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบ นะครับวันอังคารที่ ยี่สิบ นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ก็ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับหรือว่าสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าบางท่านเข้ามาอาจจะกดติดตามเฉยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้กดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับคลิปก็จะไม่เด้งนะครับพี่ๆ ฮานอยพิเศษนะครับผมให้ไปที่เลขสี่กับเลขหนึ่งนะครับ รูดไปที่เลขหนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปดนะครับสามตัวสี่ หนึ่ง แปดนะครับ นะครับผมอันนี้ฮานอยพิเศษนะครับ ส่วนฮานอยปกติ ปกติให้ สามกับสี่นะครับ รูดที่ สี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้านะครับสามตัว สามสี่ห้านะครับ นะครับผมอันนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับท่านไหนชื่นชอบนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับพี่ๆอีกหน้าก็จะเป็นฮานอย วี ไอ พี กับพัฒนานะครับผม แนวทางสูตรแยกนอยเนี่ยชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะก็ อย่าไม่ต้องไปตามทุกรอบเนาะเอาที่ว่ารอบไหนที่เข้าบ่อยๆนะครับพี่ๆก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับรอบไหนเข้าบ่อยๆแล้วค่อยติดตามเนาะอย่าง ฮานอยพัฒนาเนี่ยก็หลุดมาน่าจะหลายวันแล้วนะครับเนาะก็รับชมเป็นแนวทางไปก่อนได้นะครับพี่ๆเนาะก็ยังไม่ต้องตามได้นะครับ วี ไอ พี นะครับพี่ๆ วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขหกกับเลขสองนะครับ รูดไปที่เลขสอง สองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ด หกสอง หกห้า หกเจ็ดนะครับสามตัวหกสองหนึ่งนะครับ สองหนึ่ง สองห้า หกห้านะครับ ส่วนฮานอยพัฒนานะครับ พัฒนาก็ได้เลขสองกับเลขหกนะครับพี่ๆรอบนี้เนาะรูดไปที่เลขสองเหมือนกันนะครับ สองสาม สองห้า สองเจ็ด หกสาม หกสอง หกห้านะครับสามตัวหกสองสามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสี่ฮานอยของเราเนาะก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางในวันที่ ยี่สิบ นะครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ